ตอนที่ สองร้อยหกสิบสาม หลินเทียนในตอนนี้รู้สึกประหลาดใจจริงๆ เพราะหากพูดกันตามตรงแล้ว ต่อให้เฒ่าขี้เมาแข็งแกร่งกว่าผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายและหลอม มันก็เป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการผันผวนของพลังฉีอีกฝ่าย ทว่าเขากลับไม่สามารถสัมผัสถึงกลิ่นอายของเฒ่าขี้เมาได้เลยแม้แต่น้อย ก็เพราะว่าเฒ่าขี้เมาได้หลีตาของเขาลง ขณะที่จ้องมองออกไป แล้วพูดพลางหัวเราะว่า เจ้ามันอ่อนแอเกินไปยังไงล่ะ หลินเทียนก็ได้แต่หน้านิ้วคิ้วขมวดขึ้นมาทันที นี่ตาเฒ่า อ้อใช่ มีเรื่องที่ข้าอยากจะพูดกับเจ้าอยู่เหมือนกัน เฒ่าขี้เมาได้กล่าวต่อว่า ประตูมิติที่เชื่อมต่อไปยังชั้นที่สองนั้น ก็อยู่ในหุบเขาฝังอสูรเช่นเดียวกัน อะไรนะ หลินเทียนถึงกับผงะไป เขาไม่รู้ว่าประตูมิตินั้นอยู่ที่ไหน แต่เขากลับไม่คิดเลยว่ามันจะอยู่ภายในหุบเขาฝังอสูรนั่น มันอยู่ภายในส่วนลึกของหุบเขานั้น และด้วยระดับพลังของเจ้าในตอนนี้แล้ว อย่าได้ไปที่นั่นเลย มันอันตรายมากๆ เฒ่าขี้เมาได้กล่าวเตือนออกมา ดวงตาของหลินเทียนเป็นประกายออกมาทันที พลางคิดว่าเขาสามารถก้าวข้ามประตูนั้นได้หรือไม่ หลังจากที่มองไปยังสีหน้าของหลินเทียนแล้ว เฒ่าขี้เมาก็ได้ตบไปที่เขาอีกครั้ง พลางพูดว่า ไอ้หนู ก็บอกแล้วไงว่าอย่าเข้าไปใกล้ที่นั่น หลินเทียนก็ถึงกับหมดคำพูดไปในทันที นี่เขาดูออกง่ายขนาดนั้นเลยงั้นหรือ ท่านบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ที่อยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้สามารถผ่านไปได้แล้วใช่หรือไม่ หลินเทียนได้ถามออกไป นั่นมันแต่ก่อน เฒ่าขี้เมาได้ดูออกมา ถึงอย่างไรก็อย่าได้คิดจะเสี่ยงโชคของตัวเองเชียวล่ะ ข้าคิดว่าเจ้าอยู่ที่ชั้นนี้เพื่อบ่มเพาะพลังของตัวเองต่อไปอย่างตั้งใจจะดีกว่า แล้วอีกสักพักค่อยก้าวข้ามไปยังชั้นที่สอง ไม่อย่างนั้นหลังจากที่เจ้าไปแล้วก็จะต้องถูกรังแก เพราะสภาพแวดล้อมของที่นั่นมันไม่เหมือนกับชั้นแรก ท่านรู้ถึงสถานการณ์ในชั้นนั้นด้วยงั้นหรือ หลินเทียนได้ยิ้มออกมาพร้อมกับพูดว่าดูเหมือนว่าท่านเองก็ไม่เบานี่ ไอ้หนู นี่คือคำพูดที่ใช้พูดกับอาจารย์ของตัวเองอย่างนั้นหรือ ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าไม่น่ารักเอาซะเลย เฒ่าขี้เมาได้สดเหล้าของเขาอีกอึกก่อนจะพูดต่อว่า ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่เคยกินหมู แต่เคยเห็นหมูหรือไม่ อาจารย์ของเจ้าเป็นคนที่ไร้เทียมทาน ดังนั้นจึงได้รู้ทุกอย่างยังไงล่ะ หลินเทียนก็ถึงกับหมดคำพูดไปในทันที เมื่อได้ยินสิ่งเหล่านี้ เอาล่ะ ในอีกห้าวัน หุบเขาฝังอสูรจะเปิดออก ดังนั้นทางนิกายของพวกเราน่าจะส่งเจ้าไปล่วงหน้าประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เฒ่าขี้เมาได้พูดต่อว่า ดังนั้นในช่วงนี้ก็อยากฝึกฝนก่อนแล้วกัน พยายามเก็บพลังเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้บ่มเพาะอย่างพวกเรามากๆ และจะให้พักผ่อนสักกี่วันกัน เพราะผู้บ่มเพาะอย่างพวกเราเราเสียเวลาเปล่าๆไม่ได้ หลินเทียนได้พูดออกมา จำไว้ว่าเพื่อสิ่งหนึ่งหากมันยืดไปมากๆ มันก็จะถูกดีดกลับมา เฒ่าขี้เมาได้พูดต่ออย่างจริงจังว่า ยิ่งไปกว่านั้น ช่วงนี้ระดับพลังของเจ้าก็พัฒนาเร็วเกินไป ดังนั้นช่วงนี้ก็พักผ่อนให้เยอะๆ แล้วก็หยุดการบ่มเพาะไปก่อน หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าที่ลังเลออกมา แต่มันก็เป็นอย่างที่เฒ่าขี้เมาว่าเอาไว้ ช่วงนี้ระดับพลังของเขาเพิ่มขึ้นเร็วเกินไป เอาละกลับไปได้แล้ว เฒ่าขี้เมาได้พูดออกมา หลินเทียนได้ถามกลับไปว่า แล้วท่านล่ะ เฒ่าขี้เมาได้หัวเราะออกมา พร้อมกับเหาะขึ้นไป แล้วพุ่งหายไปก่อนที่เขาจะส่งเสียงกลับมาว่า ข้าก็ยังจะเที่ยวเล่นไปตามประสาของข้านั่นแหละ อ้อ ใช่ แล้วก็อย่าลืม ส่งต่อทักษะเพลงกระบี่เก้าวิถีผ่านฟ้า วิถีที่สิบให้กับท่านเจ้านิกายด้วย หลังจากที่เขาพูดจบแล้ว ร่างของเฒ่าขี้เมาก็ได้พุ่งหายลับฟ้าไปในทันที หลินเทียนได้แต่หมดคำพูดไป เพราะดูเหมือนว่าตาเฒ่าคนนี้จะว่างเสียจริงๆ เขาได้แต่ส่ายศีรษะไปเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะเรียกเอากระบี่ออกมา แล้วสำแดงทักษะอาวุธเหินฟ้าเพื่อกลับไปยังนิกาย หลังจากที่เขากลับไปถึงแล้ว เขาก็ไปเข้าพบกับเจ้านิกาย พร้อมทั้งถ่ายทอดทักษะที่เฒ่าขี้เมาคิดค้นขึ้นมา ลงไปในแผ่นหยก เพราะเขาไม่สามารถฝึกฝนมันได้ในตอนนี้ เจ้านิกายและผู้อาวุโสคนอื่นๆ ได้แต่แสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นออกมาตามๆกัน วิถีที่สิบอย่างนั้นหรือ ถูโปได้ถูมือของเขาไปมาไม่หยุดหย่อน พวกเขาทั้งหลายได้แต่ตั้งใจตรวจสอบ ก่อนที่ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภาทั้งหลายจะแสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมออกมาตามๆกัน ผู้อาวุโสเหล่าได้พูดออกมาว่า ด้วยวิถีที่สิบนี้ดูเหมือนว่าพวกเราจะไม่ได้ไปกว่าทักษะลับของนิกายร้อยหลอมอีกแล้วนะ ไม่สิ แข็งแกร่งยิ่งกว่าพวกเขาเสียอีก เมื่อไม่กี่วันก่อน หยางชิวได้ออกไปเชิญปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่หกมาด้วยตนเอง เพื่อซ่อมแซมข่ายอาคมผู้พิทักษ์ของนิกายพวกเรา ณ ตอนนี้เหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายได้แต่แสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นออกมาอย่างมาก อ๋อใช่ แล้วศิษย์พี่ล่ะ ไปไหน ท่านเจ้านิกายได้กล่าวถามออกมา เออ นี่ หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยสีหน้าที่อับอายว่า ออกเดินทางไปเที่ยวเล่นแล้วขอรับ คนอื่นๆถึงกับแสดงสีหน้างงงวยออกมา หลังจากได้ฟังคำพูดเหล่านี้ เอาละถึงอย่างไร เจ้าหนูนั่นก็อุตส่าห์กลับมาแล้ว แถมยังสะสางปัญหาคาใจกับผู้อาวุโสสูงสุดแล้วด้วย แถมยังทิ้งวิถีที่สิบเอาไว้ให้กับพวกเราอีก ถูโปได้ถูมือของเขา เพื่อไม่ให้หลินเทียนรู้สึกอึดอัด เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว ผู้อาวุโสคนอื่นๆก็ได้แต่ยิ้มออกมา เจ้านิกายได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน พร้อมทั้งพูดออกมาอย่างจริงจังว่า อ้อใช่ หลินเทียน เจ้ารู้เรื่องของหุบเขาฝังอสูรแล้วหรือยัง ขอรับ ท่านอาจารย์ได้เล่าให้กับข้าฟังแล้ว หลินเทียนได้ตอบกลับไป ข้าคิดว่าศิษย์พี่เองก็น่าจะบอกเจ้าแล้วเหมือนกัน เจ้านิกายได้พยักหน้าให้กับเขา ก่อนจะพูดว่า หลังจากนี้อีกสามวัน ทางนิกายของพวกเราจะส่งตัวแทนศิษย์ที่โดดเด่น ซึ่งมีผู้อาวุโสถูโปเป็นคนนำไป ข้าคิดว่าเจ้าเองก็คงจะอยากไปที่นั่น หลินเทียนได้พยักหน้าตอบ เพราะว่าเขาอยากไปยังสถานที่ที่เต็มไปด้วยโอกาสอย่างแน่นอน งั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมในสามวันนี้ก็แล้วกัน เจ้านิกายได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่เขาจะโบกมือขวา แล้วส่งแหวนมิติให้กับหลินเทียน พลางพูดต่อว่า ภายในนั้นมีกระบี่ที่เป็นอาวุธสมบัติอยู่ทั้งหมด สามสิบสี่ เล่ม ซึ่งเจ้าเองก็เชี่ยวชาญทักษะที่คล้ายๆกับทักษะลับของนิกายร้อยหลอม ดังนั้นสิ่งนี้ก็คงจำเป็นสำหรับเจ้า เก็บมันไว้เถอะ หลินเทียนถึงกับผงะไป พร้อมกับพูดออกมาว่า นี่มันล้ำค่าเกินไปนะขอรับ เมื่อคิดดูแล้ว กระบี่ที่เป็นอาวุธสมบัติถึง สามสิบสี่ เล่ม รวมเป็นเงินไม่ใช่น้อยๆ เจ้านิกายได้ส่ายศีรษะพลางพูดต่อว่า นี่มันเป็นของที่ยึดมาจากนิกายร้อยหลอม ดังนั้นการให้เจ้าก็เป็นเรื่องที่สมควรแล้ว หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าที่ลังเลออกมา ก่อนที่เขาจะรับมันเอาไว้ในที่สุด ไม่นานเขาก็ต้องเริ่มการฝึกฝนทักษะควบคุมอาวุธอีกครั้ง ดังนั้นของพวกนี้มันก็จำเป็นกับเขาจริงๆนั่นแหละ หลังจากนั้นเขาก็ได้บอกลากับคนอื่นๆ ก่อนที่จะมุ่งหน้ากลับไปยังที่พักของตัวเองอย่างรวดเร็ว เมื่อเขากลับมาถึงที่พักแล้ว เขาก็ได้เรียกอาวุธออกมาทั้งหมด ก่อนที่เขาจะต้องแข็งค้างไป เพราะว่ามันเป็นอาวุธสมบัติระดับกลาง ซึ่งแต่ละอันนั้นมันก็มีมูลค่าถึงหลายสิบล้านเหรียญเลยนะ อย่างน้อยๆรวมๆกันแล้ว ก็มีมูลค่านับพันล้านอย่างแน่นอน หลินเทียนคิดอยู่ภายในใจ เมื่อมองออกไปยังกระบี่เหล่านี้แล้ว เขาก็ได้เกิดความคิดที่จะฝึกทักษะควบคุมอาวุธต่อ ทว่าเขาก็ได้หยุดลง หลังจากที่นึกได้ถึงคำพูดก่อนหน้านี้ที่เฒ่าขี้เมาได้พูดเอาไว้ เขาจึงไม่มีอารมณ์ที่จะฝึกฝนมันต่อในช่วงนี้ ดังนั้นเขาจึงได้เก็บกระบี่ทั้งหมดของเขากลับไปโดยทันที พักผ่อน เขาพึมพำออกมา ก่อนที่จะเดินไปอาบน้ำและกลับไปนอน หลังจากที่เขานอนลงแล้ว เขาก็รู้สึกได้ถึงความสบายที่กำลังแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา ขณะที่ฝืนตัวเองฝึกฝนอยู่หลายวัน และในวันนี้เขาก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เสียที ความเหน็ดเหนื่อยมากมายได้ถาโถมเข้ามา เหมือนดังต้องการจะกลืนกินเขาเข้าไปทั้งตัว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตาเฒ่าจึงได้แนะนำให้เรามาพักผ่อน ดูเหมือนว่าจะมองจุดอ่อนข้อนี้ออกตั้งแต่แรกแล้วสินะ หลินเทียนได้แต่รู้สึกทึ่งไปทันที เขาไม่กล้านึกถึงภาพความรู้สึกเหล่านั้นที่กำลังถาโถมเข้าใส่เขา ระหว่างที่เขากำลังอยู่ในสนามรบจริงๆ ว่าผลลัพธ์พวกนั้นมันจะเป็นอย่างไร เพราะถึงอย่างไรการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็มีผลต่อสถานการณ์รบที่เดิมพันด้วยชีวิตอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าหลังจากนี้ต้องให้ความสนใจหน่อยซะแล้วสิ เพราะถึงอย่างไรเราเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก หลินเทียนได้คิดอยู่ภายในใจ หลังจากที่คิดได้เช่นนั้นแล้ว เขาก็ได้หลับตาลงอย่างรวดเร็ว เช้าวันรุ่งขึ้นเขาได้ลืมตาขึ้น เมื่ออาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เขาก็เดินออกไปรอบๆนิกาย เหมือนกับคนที่ไม่มีอะไรทำ นั่นมันคนโฉดแซ่หลินนี่นา อืม แปลกแฮะ วันนี้เขาไม่ฝึกฝนกันหรือ แปลกจริงๆด้วย ศิษย์นิกายหลายๆคนได้แต่ผงะไป เพราะมักจะคุ้นเคยกับการฝึกฝนของหลินเทียน ซึ่งหากว่าไม่ไปที่ลานฝึก ก็จะเข้าไปที่หุบเหวผนึกอสูร แต่ว่าเมื่อเห็นการเดินไปเดินมาทั่วทั้งนิกายของหลินเทียน พวกเขาก็ได้แต่รู้สึกประหลาดใจถึงขีดสุด แน่นอนว่าหลินเทียนนั้นสามารถได้ยินเสียงสนทนาของผู้คนรอบข้าง แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร พร้อมทั้งเดินต่อไปเรื่อยๆ เมื่อมาคิดดูแล้ว เขาก็ไม่ได้ว่าง และรู้สึกอิสระแบบนี้มานานมากแล้วเหมือนกัน เขาได้มองออกไปยังภูเขาที่อยู่ห่างไกลออกไป ต้นไม้เล็กๆ และต้นหญ้าเล็กๆมากมาย ไม่นาน เขาก็เดินผ่านป่าอันเงียบสงบเข้าไป เหมือนดังทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายมากๆ ไม่นาน วันนั้นก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงเย็นของวันนั้น หลินเทียนได้กลับไปยังที่พักของตัวเอง ก่อนที่เขาจะอาบน้ำและเข้านอนโดยไม่ทำอะไร ในช่วงสองวันหลังจากนี้ เขายังคงเดินเล่นไปทั่วทั้งนิกายเช่นเคย และก็เป็นครั้งแรกเลยจริงๆ ที่เขาได้เดินชมนิกายของตัวเอง เพราะตั้งแต่ที่เขามาถึงที่นี่ เขาก็ไปยังสถานที่เพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น และในสองวันนี้ เขาก็ได้พบกับศิษย์หลักอีกสามคนที่เหลืออยู่ ซึ่งดูอายุราวๆ ยี่สิบสาม ปี และอยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้ระดับที่หกกันทั้งหมด ส่วนอีกคนนั้นเหมือนว่ากำลังจะตัดผ่านไปยังระดับที่เจ็ดได้แล้ว ดูเหมือนว่าหลิงเย่น่าจะเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในหมู่ศิษย์หลักละสินะ หลินเทียนได้แต่ส่ายศีรษะของเขาด้วยรอยยิ้ม หลังจากนั้นเขาก็ได้กลับมายังที่พักในช่วงเย็น ก่อนที่เขาจะหยิบเอาวัตถุดิบออกมา เพื่อเตรียมพร้อมสร้างข่ายอาคมประสานทักษะกระบี่เก้าวิถีผ่านฟ้าเอาไว้ เพราะว่าสถานที่ทดสอบนั้นมันเป็นอย่างที่เฒ่าขี้เมาเคยว่าเอาไว้ แม้มันจะเต็มไปด้วยโอกาสมากมาย นี่ก็รวมไปถึงอันตรายที่มีมากมายกว่าโอกาสด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงต้องเตรียมตัวหาสิ่งของที่จำเป็นเอาไว้ ไม่นานเวลาทั้งหมดก็ได้ผ่านไป เสียงระฆังอย่างดังถูกส่งออกไปทั่วทั้งนิกาย ขณะที่เรียกรวบรวมเหล่าศิษย์ของนิกายที่โดดเด่นเข้ามาอยู่ที่ห้องโถงแห่งนี้ ซึ่งตราบใดที่อยู่ในเขตแดนที่สูงกว่าเขตแดนชีพจรเทวะระดับที่แปด ก็สามารถไปที่หุบเขาฝังอสูรได้ ภายใต้การนำของตูโปทั้งหมด